มาจ้าพี่น้อง ปอกหน่อไม้ซอยแหน่จ้า ปอกหน่อไม้ก็บ่เป็นเด้ ปอกหน่อไม้ต้มใส่ตำป่าค่ะพี่น้องค่ะ บาดมือเจ้าของซะเนาะ หน่อไม้อิหยังเกาะ มีดก็บ่เข้า หน่อใหญ่ๆสวยๆค่ะ ต้มไว้ใส่ตำป่าค่ะ ได้เนาะ ตัดไปให้ตั๊กแตนกินเนาะ มันอ่อนบ่เนี่ย หั่นไว้ก่อน หน่อไม้อิหยังคิมซุงบ่ แม่นบ่ไอ้จิ๋วหน่อไม้ชื่อหน่อไม้ หั่นไว้ใส่ตำป่าจ้า หั่นแล้วต้มไว้ค่ะพี่น้อง หั่นไว้ใส่ตำป่านะจ๊ะ หน่อไม้สวยๆจ้า อย่ามันหลุยใส่มือฉันนะ
ก็บ่ได้ต้มไข่มุก
บ่ ต้มอยู่บ่ มื้ออื่นก็กลับมาพู้นแหล้วจั่งสิได้ขาย ตั้งไว้ ขายช่วงแลง โอ้ยปวดหลัง นั่งได้บ่โดนแล้วปวดหลัง หน่อไม้อะหยังก็ ครีมซุงบ่ เกือบถึกมือเจ้าของจ้า ซัวบ่ ดีนะบ่ถึกมือ นี่เลยค่ะ จื้อ